ร้านรองดี รองเท้ามือสองของแท้แบรนด์ดัง Nike Adidas Puma Asics Converse Vans และแบรนด์อื่นๆ ในราคาสุดคุ้ม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะ สวัสดีครับเราพบกันอีกแล้ว วันนี้แหวกแนวด้วยการมาตอบคำถามรู้สึกตื้นตันใจขอบคุณทุกไลค์และการติดตาม อยากจะตอบคำถามความต้องการของผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อแบบปกติก็พอตามความเหมาะสมฝากสับตะไคร้ทั้งผู้ดูและผู้ชมว่าแล้วตัวผม ไปเตรียมคำถามแล้วกัน สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคยละวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำแผน ไม่ได้มาเล่น ranking หนึ่งหนึ่ง หรือว่าอะไรให้ดูหรอก แต่ว่า <laughs> ตอนที่อัดคลิปนี้เซิร์ฟมันปิดนะครับ ก็เลยต้องใช้ footage เก่านะ ก็ ก็เป็นการที่กดอัดเล่นอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชมกันเพลินๆแล้วกันนะ เพราะไม่รู้ว่าจะหา footage อะไรมาให้ดูเนาะ แต่วันนี้หลักๆก็จะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวผมเองนะครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับ อยากจะรู้จักผมให้มากขึ้นว่าผมเป็นใครอะไรยังไงนะครับ ทำอะไรบ้าง แล้วก็ อืม ก็อยากจะให้เข้าใจเนาะว่าสาเหตุที่ผมไม่เปิดกล้องนั้นก็เพราะว่าเราทุกคนก็ล้วนแต่มี safe zone แล้วก็มีเอ่อเงื่อนไขความเป็นส่วนตัวที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนหรือหน้าตาอะไรในตอนนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันตามนี้ละกัน เอาละครับก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งนะคำถามข้อที่หนึ่ง พี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่บ้านอยู่ไหนนะครับ ก็ <laughs> ถามละเอียดอย่างก็จะเอาไปกรอกใบสมัครงานกันเลยทีเดียวนะ ก็พี่ชื่อเล่นชื่อด้านะครับ อายุก็อีกไม่กี่ปีก็ครบสามสิบแล้วล่ะ เออ แก่ไหมล่ะ แล้วก็บ้านนะครับ บ้านอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นคนต่างจังหวัด ก็ อืม ก็เป็นคนธรรมดานะครับ ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าอะไรมากมายนะ เป็นคนธรรมดาที่ เออ <laughs> ก็แปลกประหลาดนิดนึงนะ อืม เอาเป็นว่าเราไปเริ่มที่ข้อสองเลยดีกว่านะ ข้อสองนะครับ ทุกวันนี้พี่ทำอะไรบ้างนะ ก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยมี เอ่อ ต้องเรียกว่าเป็นภารกิจดีกว่านะครับ อ่า ภารกิจ พี่จะไม่เรียกว่างานเนาะ เพราะว่าบางอย่างพี่ก็ไม่คิดว่ามันเป็นงานอะ่ะ เออ อ่ะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับ แต่อันนี้งานเต็มๆนะครับ ร้านขายรองเท้ามือสองนะครับ ของพี่เองก็มีหน้าร้านด้วยที่ชัยนาทนี่แหละ แล้วก็มีเพจขายออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ช่วยไปกดติดตามกันได้นะครับ ไปอุดหนุนด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ <laughs> ขายของกันสักเล็กน้อยเนาะ ข้อสองนะครับ ก็อย่างที่สองก็เรียนปอโทนะครับ พี่ก็เรียนปอโทไปด้วยนะ ก็เหลือเทอมสุดท้ายแล้วล่ะ อีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้วนะครับ อย่างที่สามนะครับ ก็ลงทุนค่าเงินนะครับ มันคืออะไร มันก็คล้ายๆกับการเล่นหุ้นนั่นเองนะ ก็ต้องดูกราฟวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ก็ถามว่ายากไหม มันก็ก็ยากนะ มันต้องมีวินัยสูง แล้วก็ยังไงอะต้องมีความอดทนต่ออารมณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นในการลงทุนนะครับ ในการเทรดแต่ละครั้ง ก็เป็นอะไรที่มันอธิบายยากมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการหรือว่าไม่เข้าใจในรายละเอียดของงานประเภทนี้นะครับ อย่างที่สี่นะครับ ทำคลิปครับ ก็พี่ก็ไม่คิดว่ามันเป็นงานนะ พี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พี่ทำแล้วพี่มีความสุขนะครับ ก็ทำเพื่ออยากจะแบ่งปันความรู้แล้วก็สิ่งที่มีไม่ให้มันสูญเสียไปอ่ะ อืม เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ก็ใช้เวลากับเกม ฟีฟ่าเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังมานี้จะ <laughs> ให้เวลากับเกมน้อยลงไปเยอะ เพราะว่าร้านนะครับกำลังต้องดูแลอย่าง <laughs> ใส่ใจอย่างเต็มร้อยเลยนะครับ ก็เลยมีเวลาเล่นเกมน้อยหน่อยนะ ก็เป็นจังหวะชีวิตที่ผมคิดว่าเดี๋ยวต่อไปทุกคนก็คงต้องเจอนะครับ หรือคนที่ เอ่อ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับผมก็อยู่ในวัยทำงานก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นน้องๆก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจโอเคครับ มาต่อที่ข้อสามเลยดีกว่านะ รู้สึกว่าข้อสองจะยาวมากๆนะ ข้อสาม ทำไมต้องเป็นคนป่าบ้าบอลนะครับ อ่า ทำไมจึงเกิดมาเป็นชาแนลนี้นะ ก็ต้อง เอ่อ เท้าความไปว่า สาเหตุเกิดจากแฟนผมนั่นเองนะ แฟนพี่ก็เป็นสาวกรุงเทพนะครับ เขาก็ มักจะชอบล้อพี่บ่อยๆว่าเป็นเงาะป่าบ้างเป็นคนป่าบ้างเพราะพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรที่มันเป็นกระแสหรือมันเป็นเทรนด์ ในช่วงนั้นๆนะครับก็วันๆก็เอาแต่หมกตัวอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรกับ โลกภายนอกเท่าไหร่ ก็เลยถูกล้อว่าเป็นเงาะป่าบ้างคนป่าบ้างไปตามเรื่องนะครับ สุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละมันคือตัวตนของเรานะ กับการเป็น คนป่าที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว แล้วก็ ไอ้คำว่าบ้าบอลนี่ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะพี่เป็นคนที่บ้าฟุตบอลมากๆนะครับ เรียกว่าถ้ามีเวลานี่จะต้อง ออกไปเตะบอลทุกวันนะครับส่วนเกมบอลนี่ก็อย่างที่เห็นก็ เล่นแบบบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวนะครับอืม จะภูมิใจดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับไปต่อที่ข้อสี่กันเลยดีกว่า ข้อสี่นะครับ พี่เป็นแรปเปอร์หรือเปล่านะก็ อืมต้องบอกว่าหลายๆคนก็เข้าใจว่าพี่เป็นแรปเปอร์นะครับเพราะเห็นพี่เนี่ย <laughs> ร้องแรปอยู่บ่อยๆนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แรปหรอกถ้าใคร ที่เขาเป็นแรปเปอร์ตัวจริงเขาก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ <laughs> จริงๆแล้วพี่ไม่ได้เป็นแรปเปอร์เลยนะครับและตัวตนของพี่ก็ไม่ได้ใกล้เคียง คำนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นแค่คนที่ชอบแต่งกลอนไปวันๆนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะ ก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่เออคล้องจองเจ้าบทเจ้ากลอนหน่อยนะ แต่ทีนี้ก็ ก็นะ ไม่รู้จะทำไงให้มัน กระชับขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับก็เลยเออเอามาใส่ทำนองให้มัน เป็นแรปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็นำเสนอได้รวดเร็วทันใจเด็กรุ่นใหม่ดีนะครับอืม พูดเหมือนคนแก่มากอย่างนั้นอย่างนั้นเลยแหละ <laughs> ก็ก็เลยออกมาเป็นเพลงแรปแบบฉบับมั่วๆของผมเองแบบที่เห็นนั่นเองนะครับ ก็ ส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพลงแรป นะครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของแรปเปอร์บางคนที่ชอบคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบเลยนะครับพี่เป็นคนไม่ชอบคำหยาบ แต่บางคนที่เขาแรปไม่หยาบก็มีนะครับซึ่งอันนั้นน่าชื่นชมมากเลย โอเคครับไปต่อที่ ข้อที่ห้ากันเลยดีกว่า ข้อที่ห้านะครับ อ่าทำคลิป YouTube ได้เงินไหมนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าเออทำคลิป YouTube นี่มันมีรายได้ไหมอะไรยังไงนะก็ต้องบอกว่า มันมีรายได้ครับแต่ว่ามันน้อยซะจนเอาเป็นว่าพี่ยังไม่กดเบิกออกมาเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันน้อยมากนะครับ <laughs> มัน เอาเป็นว่าถ้าตีเป็นตัวเงินแล้ว ตัวพี่เองรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยนะกับ กับ แรงงานกับเวลาที่เสียไป แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันคือความ ความสุขครับ ความสุขที่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ความสุขที่ได้ ได้พบเจอคนที่เออรักเกมเดียวกับเรา แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะครับ แล้วก็พัฒนาการเล่นได้ด้วยนะ จะบอกให้ ต้องบอกว่า ผมก็ได้แผนดีๆนะครับ ในการเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลย มี มีเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเกี่ยวกับแท็กติก เกี่ยวกับแผนอะไรต่างๆมากมาย ก็ทำให้เราพัฒนาการเล่นขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ กับข้อหกนะครับ สเปคคอมพี่อะไรนะ ก็ <laughs> เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆนะ เชื่อว่ายูทูบเบอร์แทบจะทุกคนนะ จะต้องโดนถามคำถามนี้นะ ก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นหน้าจอไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็จะบอกว่ามันก็ไม่ใช่สเปคที่แรงสุดอะไรหรอก แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเอามาใช้เล่นฟีฟ่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเกินไปหน่อยนะครับ จริงๆก็เกินไปหน่อยนะ เล่นฟีฟ่าไม่ต้องใช้สเปคเท่านี้ก็ได้นะ ใช้การ์ดจอแค่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถ้ายังสงสัยอะไรก็ลองถามเพิ่มไว้นะครับ ถ้าเกิดพี่มีเวลาก็จะตอบให้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ สายอีกแล้วนะครับ ยังไม่ได้นอนเลย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม บ๊ายบาย